สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สสคลำพูน Channel ทุกวันนี้ทุกคนให้ความสำคัญกับคำว่าสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชนก็คือสิทธิและเสรี ที่ไม่ว่าเราจะเป็นใครหรือทำอะไรที่ไหนก็ตาม เราทุกคนก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นคุณค่าของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความยุติธรรม ความเท่าเทียมกัน ศักดิ์ศรี และความมีอิสระ และยังได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายด้วยค่ะ วันมาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า มีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามได้เลยค่ะ
วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีหญิง ชนาธิดาสารกลาง นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับคณะทำงาน ศูนย์บริการ คนพิการจังหวัดลำพูน และเจ้าหน้าที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน เพื่อติดตามการทำงานของคนพิการ ให้คำแนะนำ ปรึกษาในการทำงาน รวมถึงการช่วยเหลือคนพิการ ตามความเหมาะสม อันจะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้คนพิการสามารถทำงานได้อย่างยั่งยืน มีคุณภาพชีวิตที่ดี ณ เทศบาลตำบลท่าปลาดุก เทศบาลตำบลท่ากาดเหนือ และเทศบาลตำบลท่ากาด อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน โดยมีคนพิการที่ทำงานในชุมชน รวมจำนวน สาม แห่ง สิบเอ็ด คน วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเผยแพร่ข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสหประชาชาติว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติต่อแรงงานประเทศ ฉบับที่ สี่ถึงแปด ของประเทศไทย เพื่อเผยแพร่ความเป็นมา การดำเนินการตามพันธกรณีภายใต้อนุสัญญา การจัดทำและสาระสำคัญของแรงงานประเทศ รวมถึงข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสหประชาชาติที่มีต่อประเทศไทย ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน จัดอบรมโครงการพัฒนาคุณภาพประชาชนภายใต้อัตลักษณ์ลำพูน กิจกรรมเตรียมความพร้อมสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ งบพัฒนาจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ เจ็ด ตำบลบ้านโฮ่ง ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วิสาหกิจชุมชน พัฒนาผลิตภัณฑ์ พืชผักสมุนไพร และผลไม้ ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ให้แก่แรงงานนอกระบบ กลุ่มผู้สูงอายุเพื่อให้ความรู้ในเรื่องการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ การส่งเสริมความรู้ในเรื่องสิทธิหน้าที่ที่ควรรู้ตามพรบคุ้มครองแรงงาน มีผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน ยี่สิบ คน จัดอบรมโครงการพัฒนาคุณภาพประชาชนภายใต้อัตลักษณ์ลำพูน กิจกรรมเตรียมความพร้อมสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ งบพัฒนาจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ แปด อำเภอเมือง ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านสันต้นธง ตำบลต้นธง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ให้แก่แรงงานนอกระบบ กลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อให้ความรู้ในเรื่องการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ การส่งเสริมความรู้ในเรื่องสิทธิหน้าที่ที่ควรรู้ตามพรบคุ้มครองแรงงาน โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ยี่สิบ คน วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ และทีมสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับการป้องกัน และปราบปรามการค้ามนุษย์ ประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ เพื่อช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหาย ผ่านระบบ Zoom Meeting วิทยากรโดย นายประวิตร ลอยแก้ว ประธานคณะอนุกรรมการ ขับเคลื่อนกลไก การส่งต่อระดับชาติ ณ ห้องประชุม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน
มาติดตามสาระน่ารู้และข่าวประจำสัปดาห์ได้ใหม่ในสัปดาห์ถัดไปกับสสคลำพูน Channel สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ
สรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน